ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ก็ขอฝากเว็บเติม LINE Rangers ครบวงจร nummystore.net ด้วยนะครับ เข้ามาหน้าเว็บก็อย่าลืมสมัครสมาชิก ซึ่งสามารถสมัครฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายครับ เมื่อสมัครสมาชิกเสร็จก็สามารถแลกคูปองด้วยโค้ด TKXNM01 เพื่อรับ point ฟรีไปได้เลยครับ เมื่อแลก point เสร็จก็สามารถนำ point เนี่ยไปต่อยอดในการเติมเพิ่มหรือแม้กระทั่งเอาไปใช้ในกล่องสุ่ม ID 1 บาท แพ็ค ruby 9 ปี Namy ก็มีแล้วนะ คิดถึงร้านเติมดีๆ คิดถึง Namy Store สวัสดีครับสมาชิกและตอนนี้ก็อยู่กับ TanThames อีกแล้วนะครับ และวันนี้ผมจะพาสมาชิกทุกคนมารับโชคนะครับรับจากไหนเห็น main stage หรือ stage หลักข้างหลังไหม เพียงสมาชิกกดเข้าไปที่ main stage ของเรานะแล้วรอมันหมุนสักแป๊บหนึ่งนะครับ พอกดเข้ามาปุ๊บให้สมาชิกนะเลือกตรงเนี้ยเป็นความยากระดับ normal หรือระดับปกตินะครับ แล้วก็ทำการวาร์ปไปที่ stage แรก ๆ เลยนะครับ แล้วจากนั้นสมาชิกก็จะเห็นว่ารางวัลเนี่ยได้มีการเพิ่มขึ้นมานะครับอย่างตรงเนี้ยผมลองไป test แล้วว่าเอ้ยเล่นอันเนี้ยแล้วมันได้ของรางวัลจริงหรือเปล่าลองไปเล่นด่าน 6 ด่านง่ายๆ ปรากฏว่าเนี่ยอันเนี้ยด่าน 6 ในของรางวัลก็จะเป็นทางซูเปอร์ลีโอนาร์ด6ดาวนะครับ ซึ่งเราก็ได้รับมาจริงๆไม่ใช่มีแค่ซูเปอร์ลีโอนาร์ด6ดาวนะ ผมจะพามาดูด่านต่อไปนะด่าน 15 ก็จะเป็นทางด้านของเกียร์ 2 ดาวนะครับ ซึ่งสมาชิกท่านใดที่ไม่อยากได้ก็ไม่ต้องไปเล่นก็ได้นะครับ แต่ว่าพอเลื่อนมาดูที่ด่าน 18 เนี่ยสมาชิกก็จะเห็นตั๋วกาชาถึง 5 ใบเลยนะครับโอ้โหแล้วมันไม่จบเพียงเท่านี้นะ ด่านอื่นก็มีนะ ด่าน 30 ก็แจกตั๋วกาชาเพิ่มอีก 5 ใบนะครับ ซึ่งน่าสนใจมากๆ และยังไม่หมดเพียงเท่านั้น ไปที่ด่าน 42 นะครับ ก็แจกซูเปอร์ลีโอนาร์ด7ดาวอีกตัวหนึ่งนะครับเราเลื่อนมาเรื่อยๆ ที่ด่าน 54 ก็ทำการแจกตั๋วกาชา 5 ใบอีกถึง 5 ใบนะครับ โอ้โห มันแบบรับโชคกันหนาๆเลยด่าน 66 ก็มีตั๋วกาชาให้รับกันอีก 5 ใบนะครับโอ้โห ด่าน 78 นะครับ มีซูเปอร์ลีโอนาร์ด8ดาวอีก 1 ตัวนะครับ แล้วก็ทางด่าน 90 ก็จะมีซูเปอร์ลีโอนาร์ด8ดาวอีก 1 ตัวนะครับ ก็เท่าที่ดูไว้ก็จะหมดแล้วนะครับ ก็จะมีถึงด่าน 90 เท่านั้นที่เป็นของรางวัลนะฮะโอ้แล้วทำไมมัน ใหญ่ขึ้นอ่ะเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันเลยดีกว่าเริ่มจากด่านแรกๆเลยด่าน 6 ผมเก็บไปแล้วใช่ไหมต่อไปก็จะเป็นด่าน 15 นะครับ เอาเกียร์ 2 ดาวนะครับอ่ะเดี๋ยวใช้ทีมไหนดี ใช้ทีม P100 แล้วกัน สมาชิกท่านใดนะที่อยากดูทีม P100 ของผมเป็นพิเศษนะ ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างไว้เลย ว่าอยากให้ TanThames รีวิว P100 ของ TanThames หรือเปล่าเดี๋ยวผมจะจัดให้แบบงามๆเลยนะ เนี่ยก็ชนะไปอย่างไม่ยากเย็นอ่ะทีม P100 เนี่ยก็เอ้า ทำไมไม่เห็นได้รับของ2สิ่งเลยแปลกๆอ่ะจะลองเล่นต่อเลยดีกว่านะครับ ตืบตืบตืบอ่ะเมื่อกี้ทำไม P100 ผมมัน ไม่ได้รับของ2อย่างอ่ะปกติมันจะมีโบนัสเลียวนาร์ดนี่ เกิดอะไรขึ้นกับทีมของผม ผม P100 นะ เอางงเลยปึ๊บ ทีม P100 ผมพังหรือเปล่า ทีม P100 ผมพังหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะเนี่ยโอกาสที่จะได้รับคือ 100% นะคะแนนลีโอนาร์ด 100% นะค่าสูงสุดคือ100เลยนะนี่ไง อ่ะลีนัทโบนัสลีโอนาร์ดทำไมผมไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวผมก็ให้ดูก่อนนะครับว่าของรางวัลเนี่ยได้เพิ่มมาจริงหรือเปล่าอ่ะ เดี๋ยวพามาดูทางด้านของ มันของรางวัลเนี่ยไม่ได้อยู่ในกล่องของขวัญนะคือของรางวัลคือเล่นเสร็จปุ๊บเขาก็จะนำมาให้เลยตอนนี้ผมก็มีตั๋วอยู่58ใบนะเดี๋ยวผมพาไปดูเกียร์ที่เพิ่งได้มาเมื่อกี้เลยดีกว่ามันก็นี่ไง คือของรางวัลมันจะเข้าคลังเราโดยอัตโนมัติเลยนะครับไม่ต้องไปรับที่กล่องของขวัญแต่อย่างใดเดี๋ยวลองไปเล่นด่าน30ให้ดูต่อเลยดีกว่าแล้วผมจะให้ดูว่าเอ้ยตั๋วกาชาที่สมาชิกได้มาเนี่ยมันไปอยู่ในคลังเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าผมข้องใจเรื่องของโบนัสลีโอนาร์ดผมทำไมผมเล่นแล้วมัน ไม่ได้โบนัสลีโอนาร์ดเลยอะ แปลกๆเว้ยแต่ไม่เป็นไรหรอกอะ เดี๋ยวพาไปดูตั๋วที่เข้าไปในอันนี้ก่อนดีกว่าเห็นไหมตอนแรกผมมี58ใบตอนนี้ผมมีถึง63ใบแล้วนะครับ <coughs> ก็เล่นต่อยาวๆไปเลยครับอ่ะรับเขาเรียกว่าปรับรับโชคนะครับรับของรางวัลแบบรัวๆ ID ใหม่นี่ก็สามารถไปรับได้แบบโอ้โหชิลๆมากเลยนะอ่ะผมลองไปเช็คและทั้ง ID รองของผมและ ID หลักของผมสามารถรับของรางวัลได้ทั้ง2 ID เลยนะอ่ะ ก็เล่นไปชิวๆรับของรางวัลแต่ว่าผมก็ยังสงสัยเรื่องของโบนัสลีโอนาร์ดว่าทำไมผมถึงไม่ได้โบนัสลีโอนาร์ดนะแต่ไม่เป็นไรอ่ะไปต่อชิวๆเลยใช้ตัว P100 เนี่ยฟาร์ม ตัว P100 โคลาโบเนี่ยผมบอกเลยว่าน่าเก็บมากๆเลยนะสมาชิกท่านใดที่อยากจะเริ่มต้นเก็บไม่ได้มีทีม P100 ทั้ง2ทีมแต่ว่ามันเริ่มสะสมถึงแบบเล่นแต่ละครั้งมันจะได้ไม่สู้เท่ากับคนมี P100 นะแต่ว่าเก็บสะสมไปจากเล่นไปมี P30 มี P50 ก็ค่อยๆสะสมไปเดี๋ยวสักวันมันก็จะครบ100นั่นเองครับอ่ะก็ทีม50ทีม30เนี่ยก็เล่นไปมันก็มีโอกาสเผื่อออกมันก็จะทบรอบหน้าไปเรื่อยๆทำให้สมาชิกเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จในการทำ P100 ได้อย่างแน่นอนครับไม่มีใครเริ่มจากการทำ P100 ได้แบบปึ๊บปั๊บทุกคนแหละครับมันต้องมีเริ่มต้นแล้วก็มีแบบค่อยๆไต่เด้าไต่เลเวลไต่ตาม step กันไปนะครับ เดี๋ยวผมก็เนี่ย กว่าผมจะมา P100 ได้ขนาดนี้ผมจะบอกให้ว่า collabo แรกของผมก็คือที่ผมกลับมาเล่นก็คือ collabo ของ Fairy Tail นะครับตัวนั้น P100 ผมก็ไม่มีนะตอนนั้นผมก็เก็บแบบเก็บสะสมแบบกระจิบกระจ้อยจากทีมที่แบบไม่มี P100 เนี่ยก็สามารถเก็บ คะแนน P มันไม่ถึง P100 เรียกว่าเก็บคะแนน P100 ได้มา40คะแนนก็ถือว่าโอเคเอาไปต่อยอดในรอบถัดไปได้นะครับอ่ะ ผมก็ทำการเล่นจนถึงด่าน 90 ก็คือด่านสุดท้ายที่มีของรางวัลแล้วนะครับเดี๋ยวก็พาไปดูในคลังเลยดีกว่าว่าของรางวัลเราได้เนี่ยเห็นไหมเราก็ได้ครบถ้วนเลยนะครับได้เป็นทางเลียวนาร์ด6ดาวมี7ดาว8ดาวอีก2ตัวไอ้ส่วนอันต้านี้มีอยู่ในด่านไหมผมจำไม่ได้แล้วนะพูดเองแต่ลืมเอง สำหรับสมาชิกท่านใดนะครับที่อยากจะได้ของรางวัลก็แค่กดเข้าไปเล่นครับกดเข้าไปเล่นตามนี้เลยก็จะได้ของรางวัลฟรีๆงามๆเสียสละเวลาสักแป๊บแต่ว่าก็จะได้เป็นทางด้านของรางวัลตอบแทนเวลาที่สมาชิกเสียไปนั่นเองครับเดี๋ยวผมขอก่อนจะจบคลิปผมขอมารับนี่ก่อนเลยดีกว่าขอรับกบ9ดาวจากแพ็กเกจดีกว่านะ กดเข้ารับเข้าไปเลยบากิผมต้อง max แน่นอนเดือนนี้ผมพูดเลยว่าบากิของผมจะต้อง max แน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอฝาก Namy Store เอาไว้ด้วยนะครับ ปิดฉากด้วยการเพิ่มระดับบากินะครับสำหรับวันนี้TanThamesก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย